สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะวันนี้อยู่กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีแม่บ้านมากๆเลย แล้วก็ถ้าคุณสมัครสมาชิกวันนี้นะคะ จะมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ให้ไปเอ่อเล่นกันได้เลยนะคะ สามารถใช้ในตรงช่องคอมเมนต์หรือว่าในไลฟ์สดของแม่บ้านก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีแต่อนาคตจะมีไลฟ์สดแน่นอน โอเค แอบโฆษณานิดนึง โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็วันนี้มีชุดคูโนะใหม่นะคะ ก็หลายๆคนน่าจะได้เห็นพรีวิวของเกาหลีกันไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ลดราคาแหลกลานอีกเช่นเดิมนะคะ เพราะว่า Black Friday ก็อย่างที่บอกกันไปในคลิปร้านค้าเพิร์ลสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เอ่อ มันลดราคายาวๆกันไปนะคะ เพราะว่ามันเป็น Black Friday เสร็จแล้วมันก็เป็นคริสต์มาสแล้วมันก็เป็น New Year ก็คือปีใหม่นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ แม่บ้านก็จะพรีวิวประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มีเซตอาวุธชุดพรีเมียมนะคะ ราคา สามพันสองร้อย บาทด้วยกันด้วย โอ้โห แบบว่าซื้อสี่ชุดแถมสองชุดเอาไปเลยหกชุดนะคะ แล้วก็ลดราคาจะเป็นของน้องเทมเมอร์นะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นว่ามีลดราคาเต็นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลย โอเค เข้าเกมกันมาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะคะ นี่เลยคูปองลดราคานะคะ มีแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ยาวๆไปเลยกันถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะ โดยคูปองนี้แจกให้ทุกคนเลยนะคะ ส่วนไอ้ข้างบนนี้ไม่เกี่ยวนะ โอเค ก็สามารถใช้ได้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่องนิวกันเลย ก็ช่องนิวก็จะมีชุดคุโนะนะคะ ชุดนี้มันแม่บ้านเห็นแล้วนึกถึงแบบในเทคเคนเลย <laughs> ราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ใครเล่นคุโนะอยู่แล้วก็น่าสวยดีนะ เหมือนจะว่าเออจะปิดปีกได้ด้วยนะคะ แบบไม่มีปีกก็สวย แบบมีปีกก็สวยนะคะ สวยทั้งสองแบบเลย เท่ๆ แต่ว่าแม่บ้านไม่เล่นคุโนะแม่บ้านก็รอดนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็แพ็กเกจเทพธิดาแห่งความมืดมิดนะคะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก บาทนะคะ เอ่อ ประกอบไปด้วยชุดพญาเพลิงชุดนี้นะคะ พูดพญาเพลิงหนึ่งชุด แล้วก็กล่องเซตอาวุธชุดสืบทอดหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็เอ่อจะเป็นพรีเมียมนะคะ เลือกได้อีกชุดหนึ่งรวมเป็นสามชุดนะคะ โดยที่เลือกได้ว่าจะเอาชุดอาโย เอ่อ ชุดอึนยูนะคะ จริงๆชุดของคุณนกก็สวยๆหลายชุดเลยเนี่ย ชุด Eagle Crown ชุดแมวดำนะคะ แล้วก็ชุดคิเบเรอุสแบบดีนะคะ เอ่อ ก็คือแบบไม่มีปีกนั่นเองนะคะ ทีนี้ชุดสืบทอดพลังของคุโนะนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวแม่บ้านพาไปดูเนาะ เอ่อ เดี๋ยวขอหาก่อนนะจ๊ะ คุโนะ คุโนะ คุโนะอยู่ไหนอะ โอ้อยู่นี่ หาไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คูโนะนะคะ อันนี้นะคะคูโนะชุดสืบทอดพลังของคูโนะนะคะ ถ้าแม่บ้านจำไม่ผิด รู้สึกว่าจะเป็นชุดนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคน ยังไงก็ตรวจสอบชื่อชุดนะชุดนี้ชื่อชุดเกอิชานะคะ ถ้าแม่บ้านจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นชุดนี้นะสืบทอด เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอาวุธ ต้องต้องดูอาวุธเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าใช่ใช่ชุดนี้แหละ เพราะว่าถ้าเป็นสืบทอดเนี่ยอาวุธมันจะแบบ เขาเรียกอะไรมันจะแบบวิ่งวับวิบวับแล้วก็ดูสวยกว่าปกตินะคะ ชุดนี้แหละ สวยดีนะ ก็ถ้าใครแบบจะจัดคูโนก็แพ็กเกจเมื่อกี้ก็โอเคนะคะเอกลับไปของเรา ช่องฮอตนะคะ ก็มีเอ่อสอง pearl ราคาสอง pearl นะคะเหลืออีกสิบสี่ชั่วโมงด้วย คือเซ็ตกล่องย้อมสีปริศนาค่ะปริศนานะคะ หรือราคาก็เรียกง่ายๆว่าสองบาทนั่นเอง แล้วก็ ห่อสารพัดประโยชน์แบบพรีเมียมนะคะสามสิบวันก็คือราคาสี่ร้อยแปดสิบบาท แล้วห่อนี้มันแตกต่างจากห่อธรรมดายังไงนะคะ อันนี้เป็น วี พี แบบว่าเดี๋ยว เออ คือมันจะมีพิเศษตรงที่สามารถรับ สิบเอ็ด Pearl ได้นะคะ เป็นเวลา สามสิบ วันก็เท่ากับว่า เราเสีย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ซื้อ วี พี เสร็จแล้วเราก็จะได้รับเงินคืนมาอีก สามร้อยสามสิบ Pearl นะคะ หรือว่า สามร้อยสามสิบ บาท โดยที่กลับมาเป็น Pearl นั่นเอง แต่ว่าต้องเอ่อออนให้ครบ สามสิบ วันด้วยนะคะ ก็ตามที่เราออนนั่นแหละ ก็คือใช้ได้อีกทีสิ้นเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมันต่างจากเดิมอย่างอื่นหนอ อืม ดูแล้วก็ไม่น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าแม่บ้านพลาดอะไรไปสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนซื้อ เสียเพิ่มอีกร้อยหนึ่งแล้วก็เหมือนได้รับคืนมาอีกสามร้อยสามสิบบาทนะคะ โดยประมาณก็โอเคถ้าใครคิดจะซื้อ วี พี อยู่แล้วแต่ว่าก็ลองดูนะว่าตัวเองสนใจแบบนี้เพราะตอนนี้ วี พี จริงๆมันก็ลดราคาอยู่เหมือนกันนะคะ ก็แบบนี้ก็ดีแบบลดราคาก็ดีนะคะ เออนั่นน่ะสิซื้อสองแบบเลยดีไหมใช่ โอเคต่อไปค่ะ Black สี่บวกสองนะคะ เซ็ตอาวุธชุดพรีเมียมนะจ๊ะ ราคา สามพันสองร้อย บาทนะคะ ก็เป็นกล่องชุดอาวุธพรีเมียมนะคะ หกกล่องไปเลยนะคะ ซื้อได้ตระกูลละสามครั้งนะคะ หมดเขตสองธันวาคม แล้วก็มีหินครอนให้อีกหนึ่งร้อยอันด้วยนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ แพ็กเกจฝาฝีมือสีดำของช่างนะคะ แบบที่หนึ่ง หกร้อยสามสิบสี่บาทนะคะ ได้ความทรงจำของช่าง สามสิบ อัน หินครอน สองร้อย อันนะคะ แล้วก็เฟลสแต็ก ยี่สิบ หนึ่ง อัน แล้วคำแนะนำของบานสุ่ม สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า หนึ่ง อัน ก็คือเฟลสแต็กนั่นเอง แล้วก็เสียงคำรามของบาน สิบ อันนะคะ แล้วก็แพ็กเกจฝาฝีมือสีดำของช่างแบบที่สองนะคะ ราคา หนึ่งพัน ห้าร้อยสิบสี่ บาทนะคะ ได้รับความทรงจำของช่าง เจ็ดสิบ อัน หินครอน สามร้อย อันนะคะ แล้วก็เป็นเฟสแตก ยี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็เสียงคำรามของบาน ยี่สิบ อันนะคะ โอเค แล้วก็มีความทรงจำของช่าง หนึ่งร้อย อันนะคะ ราคาเหลือเพียง หนึ่งพันแปดสิบสอง บาทเท่านั้นเองนะคะ ซื้อได้ตระกูลละหนึ่งครั้งนะคะ ยังไงก็อย่าลืมตรวจสอบด้วยนะว่าแพ็กเกจดังต่อไปนี้ซื้อได้ตระกูลละกี่ครั้งอะไรยังไงนะคะ แล้วก็กระเป๋าอุปกรณ์มอโกนะคะ มีแปดช่องนะคะ เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ลูกแก้วของ เท อาร์ สิบ อัน เหลือ สี่ร้อยยี่สิบ บาทเลยเท่านั้นเองนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นเอาไว้รี skill ใช่ไหม ของนางฟ้า ถ้าจำไม่ผิด ก็ไวน์น้ำผึ้งดำโอทีเนเทียนะคะ สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ด นะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท อุ้ย ถือว่าถูกเนี่ย ได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ขวดเลยนะคะ ก็เอาไปไว้อัปเกรดนาง เอ้ย จะอัปเกรดใช่ไหม เอาไปเลเวลนางฟ้านะคะ ให้มัน ไม่ใช่เลเวลสิ แป๊บนึงนะ มันเลเวลได้ด้วย แล้วก็มันเอาไว้แบบเปลี่ยนไอเนี่ยนางฟ้าแบบเปลี่ยนจาก tier สามเป็น tier สี่ได้นะคะ สามารถใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะ ยังไงก็ลองไปดูได้นะคะ โอเค ต่อไปค่ะ ใบเปลี่ยนชื่อตระกูลนะคะ เหลือ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ใบเปลี่ยนชื่อตัวละครเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ เออ อันนี้จะเป็นของเก่าทั้งหมดนะคะ ยังไม่หมดนะ แต่ว่า เออ พวกของเก่าที่มันลดราคาอยู่เนี่ย พวก เออ อะไรอะ ใบขยายช่อง ชุดกล่อง เซตอาวุธชุดอะไรพวกนี้นะคะ หมดเขต ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ใครจะสอยอะไรก็เล็งดีๆ แล้วก็ดูวันหมดอายุดีๆนะคะ ส่วนอันใหม่ที่มาลดเนี่ย หมด สองธันวานะคะ เพราะฉะนั้น อย่าชะล่าใจนะ ถ้าเกิดใครจะซื้ออะไรยังไงก็มาเช็ควันหมดเวลาดีๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแบบไปจำว่าหมด สองธันวา อ้าว จริงๆหมด ยี่สิบห้า เดี๋ยวจะพลาดกันนะคะ โอเคค่ะ ตรงช่องอีเวนต์ก็วันนี้นะคะ เขาเอากล่องระริบยับชาคาทูแบบชีวิตและต่อสู้มาให้เรานะคะ สามารถซื้อได้วันละ ห้า กล่องนะคะ แต่ว่ากล่องหนึ่งหนึ่งร้อย เอ็ม เท่ากับต้องเสียวันละ หนึ่งพัน เอ็ม เลยนะคะ ถ้าซื้อครบ ซึ่งแม่บ้านก็เปิดไปแล้วอย่างละกล่อง ซึ่ง เหลือมากไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เพราะว่าขาดทุนนะคะ ก็แบบ มันแอบลดเรทปะคะเนี่ย ก็ใครอยากจะลองเสี่ยงดวงดูก็ลองดูได้นะจ๊ะ นี่ต่อไปช่องเซลล์นะคะ ก็มีชุดพยัคฆ์สีน้ำเงินของมูซานะคะ กับเอ่อชุดดาบู ดารูของเทมเมอร์นะคะ โอเค แล้วก็นี่เลยเต็นท์นะคะ ลดราคาจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ แต่อย่าลืมนะ เรามีคูปองนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งถ้าเรามาลดราคาเต็นท์นะคะ ใครยังไม่มีเต็นท์อะ เหลือ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นเอง ซึ่งแบบ อุ้ยแม่บ้านก็แบบ เนี่ย รออยู่เหมือนกันว่าจะซื้ออยู่เหมือนกัน เพราะยังไม่ได้ซื้อเต็นท์สักทีนะแม่บ้านนะ ก็โอ้จะแบบเต็นท์เหลือเจ็ดร้อยแปดสิบแปดบาทเองอะแล้วก็เอออย่าลืมนะใครจะสอยอะไรก็มีคูปองนะคะลองคำนวณอะไรกันดีๆเนาะแล้วก็ถ้าใครยังไม่มีเต็นท์นะคะแม่บ้านก็ขอแนะนำรอบนี้นะให้ใช้ ใบคูปอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดกับเต็นท์นี่นะคะเพราะว่าคุ้มค่ามากๆนะคะปกติมันจะลดเหลือแค่แบบ หนึ่งพันสองร้อย อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีแบบใบลดราคาให้ด้วยแล้วรอบนี้แบบลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทแถมลดราคาได้อีกนะคะก็ถ้าใครไม่รู้จะซื้ออะไรหรือว่าเล็งเต็นท์ไว้อยู่แล้วนะคะอันนี้ แม่แนะนำนะคะซื้อเต็นท์นะคะคุ้มค่าที่สุดนะคะ โอเคต่อไปช่องเบสก็โอเคนะคะก็ใครสามเอ่ออยากย้อนดูคลิปสัปดาห์ที่แล้วแม่บ้านก็สามารถย้อนดูได้นะคะจะขึ้นมาให้ตรงมุมขวาบนนะแล้วก็เอ่อ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะกิจกรรมหนึ่งร้อยห้าสิบเฟลนะคะใครยังไม่ได้เริ่มหรือยังไม่รู้จักหรือยังไม่ได้บอกเพื่อนนะคะไปบอกเพื่อนด้วยนะคะรับเริ่มต้นได้หนึ่งร้อยเฟลนะคะสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบเฟลอ่ะแม่บ้านก็จะขึ้นว่าให้ตรงมุมขวาบนเช่นเดียวกันนะคะว่าเออกิจกรรมมันเป็นอย่างนี้นะคะไปดูได้นะจ๊ะโอเคแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านตอนนี้มีสติกเกอร์ให้ไปเล่นกันแล้วนะคะน้องๆน่ารักมากเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้มีเด็กกำลังไม่สบายนะ ก็โอเควันนี้ก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็ comment พูดคุยกับแม่บ้านเลยนะคะวันนี้ใครกระเป๋าฉีกว่าอะไรยังไงนะคะส่วนแม่บ้านก็เรียบร้อยแล้วนะคะน่าจะต้องสอยเต็นแน่นอนส่วนเนี่ยก็เล็งช่องกระเป๋าไว้เหมือนกันมันยังลดราคาอยู่เลยแบบเล็งไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะแล้วก็โอ้ยจะบ้าตายกับตังค์จะไม่มีอยู่แล้วทุกคนลดราคาอะไรกันหนักมากนะคะแล้วก็แอบเห็นแพทเกาหลีแง้มๆนิดนึงนะว่า มันจะมีชุดใหม่ของทุกอาชีพเข้าด้วยนะคะเดือนหน้าถ้าใครยังไงเรื่องชุดแฝกก็รอรอดูกันได้นะคะ โอเค อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะโอเควันนี้แม่บ้านขอลาไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะมาดูกันว่า Black Friday มันจะลดอะไรอีกนะคะก็เตรียมกระเป๋าตังค์ของคุณไว้ให้ดีกับบัตรเครดิตของคุณไว้ให้แน่นนะคะโอเคเอาไว้วันนี้แม่บ้านลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย